โอเคก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอง AFNAN นะครับวันนี้ก็ผมจะเล่นเกม จี ที เอ San Andreas นะครับวันนี้ก็ผมจะเล่นโปรนะฮะ เออผมลืม นะฮะผมไม่มีเน็ตนะฮะก็เล่นไม่ได้นะฮะโอเคเข้าเลยนะครับผมขอเล่นเอ่อขอเล่นก่อนนะครับแล้วก็ เอ่อผมจะสอนเอ่อหลังคลิปนะฮะ แรกๆก็เข้าในใน แอปนี้ก่อนเลยครับผู้ชม ไม่ใช่แอปดิ เล่นในเกม ขอเล่นในเกมก่อนครับ ถ้าเองทุกคนรู้นะฮะ สร้างไว้ดีกว่า ผมก็จะเล่นแบบต้นๆก่อนค่ะ เอ่อข้อเสียของเกมเกม จี ที เอ San Andreas ก็คือ เอ่อเล่นอะไรนะเขาเรียกว่า เล่น ทำภารกิจไม่ได้นะครับผู้ชม ก็มันจะเด้งออกไปเลยนะฮะ ถ้าผู้ชมไม่เชื่อ ก็ นี่นะฮะ นานแล้ววะ โอเคนะผมจะสรุปเนี่ยยังไม่ต้องสรุปก็ได้ให้ดูเนี่ย ภารกิจแรกก่อน เออผมขอข้ามก่อนนะครับ กระตุกจังวะ โอ้แหลกมาก ขอปรับให้แบบ จอไม่แหลกนะ ผมอุตส่าห์ปรับให้แบบ จอไม่เคยแหลกเลยนะ หมดเลย ยังแหลกอยู่นะโอ้โห ฉันไม่ได้นี่ ผมก็ปรับอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ โอ้โหมันจะมีโอเคครับ แล้วก็ครั้งนี้โอ้โหกระตุกมากครับผม มันจะเอ่อ รู้ไปนิดหน่อยนะขอ เออตัดแป๊บนึง โอเคครับผู้ชมเมื่อกี้แบบ ก็ผิดพลาดนิดหน่อยก็คือน้องผมมา นี่ ดูให้ชัดก่อนนะฮะ ไม่ค่อยชัดหน่อย ไม่ค่อยชัดจริงๆด้วย นั่นแหละนะครับผู้ชม โอเคนะฮะ อันนี้ผมอัดอัดอยู่ที่กี่โมง ที่หกโมงครึ่งนะฮะ โอ้เครื่องผม วิธีก็วิธีใช้โปรนะฮะ ก็คือปรับ ปรับลงมาเลย เนี่ย ถูกไหม เนี่ย เอานิ้วหนึ่งไปจุ๊บ ชุบ ทำอย่างช้าๆก็ได้เอาชมทำอย่างช้าๆโอเค ใช้หนึ่งนิ้วครับ ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้เออ เดี๋ยวผมจะแนะนำอันนี้ก่อนนะ นี่นะฮะกดเลย ผมจะแนะนำว่าก็นี่ก็คือ นี่ก็คืออมตะครับผู้ชม ก็คืออันนี้เอ่อด้านบนนะฮะนี่ด้านบนล่างข้างข้างนี่นะฮะ อันนี้เอามาสุดอมตะ ไม่วันตาย ผมขอพิสูจน์นะ ดูไม่วันตายฮะ ชวนลูกกลาง นี่ฮะเวลาผมไม่ใช้นะฮะ ผมไม่ใช้มันจะตาย จะจิบ อ้าว นี่ไงฮะจะตายจะตายจะตายเลื่อนเลื่อนเลื่อนโดนไฟไหมไม่โอเค พิสูจน์อมตะแล้ว เวลาจะเอ่อใช้นะฮะก็กดตรงกลาง สูตรไม่วันตายนะฮะมันโกงมากครับผู้ชม ผมก็จะทำอะไรก็ไม่ได้ เวลาจะให้เลือดนะฮะเวลาแบบนี้เวลาจะเพิ่มตังเวลาจะเพิ่มตังเยอะนะฮะผู้ชม ก็กดตรง นี่ นี่ตรงนี้ปุ๊บกดตรงกลางแล้วก็มันจะเพิ่มเลือดให้เราด้วยแล้วก็ไอ้นั้นด้วยนะฮะ เขาเรียกว่าชุดเกราะเออ นี่นะฮะ ตำรวจใช่ไหม นี่ตำรวจจะสนใจใช่ไหม ชมตำรวจจะสนใจใช่ไหม นี่นี่ เวลาแบบตำรวจไม่ให้สนใจกดเรื่องข้างนะฮะ อันนี้สูตรอ่ะเออจะไม่ได้นะฮะ เออชื่ออะไรเออสูตรจำได้แต่ว่าชื่ออะไรไม่รู้โอเคเอากดไปเลยนะฮะกดตรงนี้ตำรวจจะไม่สนใจอะไรเราเลยนะฮะ ไปสถานี ไหนว่าตำรวจ ผมกดตัดต่อหาตำรวจเจอนะฮะ โอเคอีกนึงนะฮะ หาตำรวจยังไม่เจอเลยครับผู้ชม เจออีกครั้ง นี่นะฮะเอ๊ะ เอาดีกว่านี่ก็คือสูตร jetpack อะไรก็ไม่รู้เอ่อคนที่เล่นในคอมชอบใช้กันนะฮะ ผมก็ชอบใช้นะฮะเวลาผมเล่นในร้านคอมแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยแหละ มันยากนะฮะผู้ชมแหลกแหลกแหลก มันเกินไปเปล่า ผมก็แนะนำได้แบบแป๊บเดียวเองนะครับ เออ ตำรวจยังหาไม่เจอนะครับขอบินไปหาตำรวจนะ เออ โอเคแบบแล้วสรุป หาไม่เจอขอทำก่อนนะ นี่ก่อนไม่ต้องมีแล้วก็เนี่ย ผมขอทำให้ เอ่อติดคดี แบบ รัวโอ้แหลก เอ๊ะเอาเอาเอาอะไรวะ เอาไหม ตรงไหน ผมจำได้ว่า ตรงนี้เออใช่แหละ ให้เยอะๆเลยเออเออเออโอเคให้ ผมอมตะอยู่นะฮะ ก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะ นี่ฮะอมตะอยู่ ผมก็จะทำไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวนะ เฮ้ยตำรวจอย่าพูดอย่างนี้เฮ้ยจะพิสูจน์อยู่นะเนี่ย โอเคตำรวจไม่หนีเร็ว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  มันจะสายเกินไปกูจะอัดคลิปเร็วๆหน่อย โอ้ยแหลก เนี่ยตำรวจจะไม่จับเราเลย ตำรวจจะหนีด้วยซ้ำ อันหนึ่ง ขอสรุปเลยนะ เฮ้ยมึงอย่าหนีตู่เอา โอเค เสร็จเข้าอย่างนี้ โอเคจบ ยังไม่จบเลยแนะนำเอ่อตอนเอ่อ โอเคกูจะไปพูดมาก โอเคนะฮะ ก็เข้าใน YouTube เลย ผมเอ่อผมไม่ ทิ้งลิงก์ในท้ายคลิปนะฮะ เห็นหน้ากูเปล่า น่าจะไม่เห็นครับ ผมจะให้คุณผู้ชมเห็นหน้าผมก่อนนะ แค่แวบเดียวเองครับ นี่ไงครับผู้ชมหน้าผมเป็นอย่างนี้โอเค เออแค่แป๊บเดียวเองนะ นี่หน้าผมเก่า ดังนี้ ดังเกิน โอเคจบ จบครับผู้ชมจบกันจบกันเห็นหน้ากูละจบกันจบกัน โอเค อ่ะ ผมขอลบไอ้นี่ก่อนนะฮะ ให้คุณผู้ชมแบบ ผมลบจริงๆแค่สามสิบเอ่อ ไม่รู้สามสิบอะไรเอ้ยสามร้อยสามร้อยเออ ผมก็จะแหลกเกินเวลาลบเกมนี้หนังกระเป๋า โอเค ผมขอตัดไปที่ โอเคนี่ไงครับสามอันเนี้ยสามร้อยเนี่ย กดเข้าไปเลย เลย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  นี่นะฮะคนนี้นะฮะ เออฝากไปติดตามด้วยนะฮะ ทีวีเลยนะโอเคนะฮะติดตามคนนี้เลยนะไม่ต้องฟังเขาเลยนะฮะเออไปดูจากช่องเขาก็ได้นะ มันไม่ได้ ชิบหายแล้วเรา เฮ้ย เออ ตามเขาเลยนะ ผู้รำคาญหน้าตรู คุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าลืมดาวน์โหลดไอ้นี่เลยนะฮะ Z พิมพ์ว่า Z A R C เออช่างมันเถอะโอเคกดไปที่แอปนี้เลยนะฮะ ผมก็เลยเออผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เขามีแอปเยอะไม่ต้องพูดนี่ดาวน์โหลดสองอันนี้นะฮะเนี่ยในช่องเขาเนี่ยมีสองอัน เอเนี่ย แรกๆโอเคผมออกไปกิน โอเคครับวันนี้เออก็ กินข้าวเสร็จแล้ว ก็ไปที่อันนี้ก็ไม่ใช่ละเออใช่ใช่ใช่เนี่ยแล้วก็ไปที่วิวตรงนี้นะฮะที่ตาเนี่ย เข้าไป กดเข้าไปอีก กดตรงนี้ แป๊บนึง ไม่ใช่ จำไม่ได้คลิกกดตรงนี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้ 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 แล้วก็คัดลอก คัดลอก กดด้านบนอีกหนึ่งครั้งไปที่ Android อันนี้ก็ไม่รู้ แล้วก็กดวางตรงนี้เลยฮะ กดเข้าไป ก็ รออีกสักพักหนึ่ง ออกไปตัดที่กำลังจะเสร็จนะฮะมันเข้าเลย เอ้ย โอเคนะฮะกำลังจะเสร็จต้องรออีก โอเคนะฮะกำลังจะเสร็จ ลุ้นลุ้นลุ้นเร็วๆเร็วมันก็ใช่ ขอโทษครับผมกัน โคตรดัง โอเคนะฮะ มันจะ มันจะไม่มีนะฮะในนี้ ต้องออกแล้วก็ออก ก็ไปที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแล้วก็อย่างนี้ นี่ นี่ นี่ติดตั้ง กดติดตั้ง เออก็กำลังติดตั้งอยู่นะฮะ อ๋อยกเลิกห้ามกดยกเลิกเด็ดขาดคุณผู้ชม ว่ากูผิดพลาดไปวะ ลองเข้าก่อนนะครับผู้ชม ชัด โอเคก็ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็กดเสร็จสิ้นลองเข้าดิ ถ้ามันไม่ได้ชัดเจนเลยครับผมทำผิดวิธี แน่นอนผมต้องทำผิดวิธีแน่ ปัจชัยไม่ใช่ละผมเป็นคนอิสลามอะ เข้าไม่ได้ผมทำผิดวิธี อีหยัง เอ้ยอะไรวะคุณผู้ชม มั่วไปหมดแล้ว สรุปว่าเข้าได้หรือเปล่าวะ อ๋อผมใช้ Apple ดิ ได้ไหมวะ ไม่รู้จะข้าม โอ้โหข้ามไม่เออข้ามได้เลย อุ้ยใช้ได้ครับผู้ชมเฮ้ยบัก บัก โอเค สรุปว่าใช้ได้โอ้โหนี่ไม่แหลกด้วยนะ โอเคปุ่มยังเป็นเหมือนเดิม ทำไมปุ่มใหญ่จังว่าต่อย โอเคนะครับก็จบเพียงเท่านี้สรุปว่าเล่นได้ บวนลีกก็ผมจะสอนวิธีวันพรุ่งนี้นะเล่นอะไรยังไงโอเคครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับที่ผู้ชมที่น่ารักเออสวยทั้งหลายนะครับบ๊ายบาย